ไม่แบบพูดนู่นไม่ใช่แฟนกันจะไปกิ๊กกันแนทอะไรเงี้ยมันยิ่งไร้สาระมาก <laughs> แม่ใหม่ขำมากเลยมันคิดได้ยังไงคือจะมาแย่มาปั่นอะไร ขนาดนี้แล้วอ่ะ จริงเดี๋ยวมาแต่งให้รู้แล้วรู้รอดไปชิป จริงๆแล้วมันไร้สาระแล้วอีกอย่างนึงแม่ใหม่อยากให้ทำแบบนี้นะคะขอร้องจากแฟนคลับทุกคนเลย สมมติว่าเราไปเจอเรื่องอะไรมาเนี่ย สมมติมันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีที่ลงกันไว้ไม่ต้องลงต่อได้ไหมคะมันจะได้จบแค่ตรงนั้นถ้าเราเอามาขึ้นเพื่อจะลงต่ออยากได้ยอดไลค์อยากให้มีคนเข้ามาคุยเนี่ยเรื่องมันก็จะดราม่ามันก็จะสาวไปเรื่อยสาวไปเรื่อยไม่หมายอยากให้มันจบแค่ตรงนั้นนะคะจริงๆเราไม่ต้องรื้อฟื้นเอามาลงอีกได้ไหมคะก็คือให้มันจบแค่ตรงนั้นไปมันจะได้ไม่มีผลกับชีวิตพวกเราแล้วมันก็จะไม่ได้มีค่าสำหรับพวกเรา นะคะแม่ใหม่ขอร้องเถอะอย่างอะไรที่มาอย่าแคปมาแล้วก็ให้มันจบตรงนั้นไม่ต้องเอาแคปมาแล้วก็มาลงอีกแล้วก็จะต้องนั่นไปอีกแล้วก็จะต้อง คอมเมนต์กันไปอีกแล้วก็จะต้องแชร์ไปอีกไม่อยากให้มีตรงนั้นนะคะแม่ใหม่ขอร้องเถอะค่ะให้มันจบแค่ตรงนั้นขอบคุณรัตติมาจ้าขอบคุณนะคะคุณแม่ใส่ใจสวัสดีค่ะสวัสดีคุณมาลีค่ะสวัสดีคุณทิพย์ค่ะ นะคะจริงพี่สินวลแม่ใหม่อยากให้มันจบตรงนั้น บางทีนะ ก็เอามาลงต่อกันอีกเข้าไปดูเฉยๆสิคะนะคะ บางทีแม่ใหม่เข้าไปทักหาคนนั้นเลยนะว่าคุณช่วยลบโพสเถอะค่ะคุณจะลงเพื่อสาวไส้อะไรบางคนเขาเข้าใจนะคะบางคนเขาบอกแม่ใหม่หนูขอโทษหนูลบให้ละกัน12แดงแล้วค่ะ นะคะเราแชร์ก็คือเรามีส่วนร่วมถูกต้องเราก็มีส่วนร่วมให้ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่อ่านแล้วมันไม่ดีถ้ามันเป็นเรื่องไม่ดีเราก็ไม่สมควรแชร์ไม่ต้องแชร์ให้คนด่ากันหรอกค่ะเราไม่ต้องไปด่ามันเลยเราไม่ต้องให้ค่ามันเลยพอมันลงปุ๊บเราไม่ต้องแชร์เราไม่ต้องสนใจปัดทิ้งแล้วก็ไม่ต้องไปแคปมาลงมันก็จะไม่มีอะไรเกิดเราไม่ต้องไปคอมเมนต์มันก็จะไม่มีอะไรแล้วค่ะนะคะขอบคุณหญิงโอจ้า นะนึกก็เห็นกันใหม่เถอะ อะไรนะแต่งไปเลย <laughs> นะคะกดรายงานดีฟ่าดีกว่ามาแชร์13แดงขอบคุณค่ะ เรื่อง ค่ะไม่ต้องสนใจให้มันอดใช่ค่ะจริงๆนะให้มันจบตรงนั้นน่ะไม่ต้องเอามาแชร์มาอะไรหรอกค่ะไม่หมายมองว่าอย่างที่นุ่นแนทถ่ายรูปคู่กันน่ะแล้วมันก็เอามาว่าน่ะ ถ้าเราไม่แชร์มันก็จบตรงนั้นเราอย่าไปแชร์เลยค่ะไม่จำเป็นไม่ต้องไปนั่นหรอกมันไร้สาระจริง แม่ใหม่อะโชคดีอย่างเลยไหมโชคดีที่แม่ใหม่หาต่อไม่เจอ บางคนว่าแม่ใหม่อะแม่ใหม่ไม่เห็นเลยไม่เห็น <laughs> บางทีเขาก็เอามาให้ดู ดูเราก็ด่าหน่อยก็จบแค่นั้นเอง เออนะคะ ถ้าเรารักกันเราลงแต่เรื่องดีๆ ถ้าลงเรื่องดีๆนี่ไม่หมายไม่ว่าเลย ลงแต่คลิปการแสดงถูกต้องค่ะ คุณจักรแหววพูดถูก ลงเรื่องดีๆ ลงเรื่องสนุกสุขสันต์สุขเฮฮานุ่นไปเที่ยวกับนุที่นี่นุไปเที่ยวที่นั่นลิเกเล่นอย่างนั้นได้รางวัลอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีความสุขกว่า แต่ไอ้เรื่องอย่างนั้นไม่ต้องเอามาแชร์เราไม่ต้องเอายอดไลค์หรอกค่ะเราจะ